สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพอกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ่น้อยน้องอิงครับ นะครับพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์ยามแลงนะครับ บ้าน น้องอุ๋งอิงนะครับกับ งานทำกำแพงนะครับ ตอนนี้เป็นกำแพงหน้าบ้านนะครับ กำแพง ด้านข้างด้านหลังคือเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือฉาบ อ่ามื้อนี้มารอเสาครับพี่น้อง มื้อเช้าแกะแบบมื้อนี้รอเสานะครับทีมงานเพิ่นอยู่บ่ไกลกันนะครับชุดหนึ่งอยู่บ้านพ้นคอ ห่างจากนี่สามกิโลนะครับอีกชุดหนึ่งก็คือแบ่งกันมานี่นะครับ แล้วก็ อ่ะแบ่งกันมาซอยกันนะครับ นี่ ปูนผสมเองครับผสมเองตักเองเทเองครับปูน สั่งด่วนครับขึ้นเทเองเลยเป็นไงล่ะ บอกแล้ว ถ้าแม่นไอ้ผู้รับเหมาสำนึงนี่เขานั่งเบิ่งครับ แต่ว่าบ่แม่นทีมนี่นะครับทีมนี้ลูกพี่พาลูกน้องเฮ็ดครับ เนี่ยคือจะเอาให้แล้วนะครับจึงค่อยกลับบ้าน เวลาในขณะนี้สิบเจ็ดนาฬิกากว่าครับ คุณนะเป็นจังได สิบเจ็ดนาฬิกากลัวๆครับ กลัวสำไดกลัวๆนะครับ บรรยากาศ ยามค่ำยามแลงครับ อากาศดีครับพี่น้อง เนื่องจากแดดมันอ่อนแล้ว เพิ่นก็ตากแดดมาตั้งแต่ เช้าพุ่นละมื้อนี้แดดหมดมื้อครับ ให้เบิ่งหลายๆมุมครับกับการทำงานของช่างนะครับ ปีกตัวออกมา ไอ้ถ่ายคลิปครับหลังจากที่แพ็กเสืออยู่เมิดมือบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง นี่ครับ ห่วย โอ้ สงสัย สงสัยเพิ่นหิวข้าว ฟ้าวไปกินข้าวครับ
นี่คือการทุกบ้าน
น้ำตาลลด น้ำตาลลด ต้องฟ้าวไปกินข้าว เอ้ย ว่าเพิ่นฟ้าวเพิ่นคือเลี้ยวหันบัดนี้
บ้านนึงกันใดหัวหน้าแขกตายแล้ว
<laughs>
เบาลง
เพิ่นฟ้าว เพิ่นฟ้าว อย่าว่าเพิ่นดอกเพิ่นฟ้าว
เครื่องคุก เก็บเนื้อออก รถซื้อมาไม่แรง
นี่เป็นไงล่ะ บอกแล้ว
ฮะ ว่าได้ครับแม่บ่ทันเฮาแล้ว เขาขับไปมึง เบิดเลยส่งรอลงส่งจ้วงกูบัดนี้
ลุยครับสายลุย สายลุยไม่คุยให้เสียเวลา นี่นะครับปูนที่เหลือก็เอามา เทตรงนี้ไว้นะครับ เตรียมทำเป็นตัวยึดนะครับ นี่ เบิ่งเพิ่นยื่นเพิ่นก็ยังไอ้ต้องเอามือค้ำนะครับ ยื่นนี่ต้องเอามือค้ำไว้นะครับ ก่อน หัวหน้า คุมงานครับ นอนคุมงานอยู่ หัวหน้าคุมงานนอนคุมงานอยู่พุ่น ไอโด พี่โดวะโอ้สบายใจ <laughs> จำบ่ได้
ปกติใส่สีสเกตสร้างบ้านใส่สีแดงบ่อยเลย
<laughs> ใส่เสื้อสีแดงไอโดจำบ่ได้เลย ไผน้อไอโดวะสำรวจกินก่อน ครับพี่น้องก็ เรียบร้อยครับ สำหรับการ รอเสานะครับ เรียบร้อยไปอีก งานมื้อนี้นะครับ มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่นคือทีมงานมื้อนี้มาบ่เต็มทีมนะ เพราะว่า งานเพิ่นก็บ่ได้หลายนะครับหน้างานก็คือสามารถรอเสาได้อย่างเดียวนะครับเพิ่นก็เลยพาลูกน้องมาแค่นี้ แล้วส่วนที่เหลือก็คือไปขึ้นงาน อีกหลังหนึ่งนะครับ สำหรับ ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับทีมงานสั่งด่วนทีมงานเจจำปีครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านในเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสกรพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ